รู้ไหมว่าคนที่สวดมนต์เก่งที่สุด อาจไม่เข้าใจธรรมะเลยก็ได้ นี่คือความจริงของธรรมะ พระพุทธองค์ตรัสว่า แม้บางคนจะสามารถท่องบทสวดได้ทุกบท จำได้ทุกพระสูตร แต่เมื่อชีวิตเจอปัญหา ใจก็ยังแตกสลาย เพราะการสวดท่องคัมภีร์ได้ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเข้าใจธรรมะจริงๆ ในพระไตรปิฎกบอกชัด คนที่เก่งในการจำธรรมะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้รู้ธรรมะทั้งหมด ผู้รู้ธรรมะที่แท้จริงคือ ผู้ที่นำธรรมะไปฝึกปฏิบัติในชีวิต จนความทุกข์ทุเลาเบาบางลงจนหมดไปต่างหาก พระพุทธองค์ย้ำเสมอว่า ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการท่องจำ แต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ ต้องมองเห็น ต้องสัมผัสได้จากการปฏิบัติ มีหลายคนสวดท่องทุกวัน แต่ยังโกรธง่าย ฟุ้งซ่าน เศร้าเสียใจ หวั่นไหวกับคำพูดของผู้อื่น นั่นแปลว่า เก็บธรรมะไว้เพียงในปาก แต่ใจไม่เคยเข้าถึงธรรมะเลย พระพุทธเจ้าสอนธรรมะเพื่อให้เข้าใจความทุกข์ไปตามความเป็นจริง ไม่ใช่เพื่อปลอบประโลมให้ใจสงบลงเพียงชั่วคราว ผู้ที่เผชิญกับความทุกข์ได้โดยที่ใจไม่หวั่นไหว หรือทุรนทุรายไปกับความทุกข์ต่างหาก ที่คือผู้เข้าถึงธรรมะอย่างแท้จริง